สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSSo Gaming นะ วันนี้มาอยู่กับ Roblox Map Blade Ball นะจ๊ะ วันนี้ <laughs> คาบิบาร่ามาด้วยอยู่ไหนวะคาบิบาร่าตัวสูงวะ <laughs> ปกติคาบิบาร่ามันจะตัวต่ำๆนะ เออ แล้วหลานผมอยู่ไหนเนี่ย หลานซิน
Skibidi
อยู่ไหนนะอ๋อ นี่ไง เป็นฝาแฝดนะ เฮ้ย มาดูคาบิบาร่ามาเล่น Blade Ball เก่งหรือเปล่า เพราะว่า jailbreak นี่พิ้วมากเลยนะ กดยังไงเนี่ยลืมครับ
ไม่น่าจะเล่นเก่งเหมือนผลหรอก
มาดูครับ เฮ้ยเราซ่อนนี้ เออ ซ่อนได้ โอเคจำได้ละ
นี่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 
เฮ้ยไม่ได้เลือก skill เลยวะผมก็ลืมเลือก skill อะไม่ได้เข้านานมากเลยครับ
นานมากเลยครับ
หลายเดือน หลายเดือนเลย
ประมาณ
มาดูคาบิบาร่า
สองสามเดือนครับ
มาดูคาบิบาร่าเก่งว่าเฮ้ย มันเอาเรื่องอยู่เด้อมันเอาเรื่องอยู่เด้อ
มาดิ มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอตีเดี๋ยวเจอตีรัวแน่
มา มาเนี่ยเป็นไง ตื่นเต้นยังวะ ไม่ได้ตีนานเนี่ย
เชียวโอ้โหตาย
ใครตายอะ
ผมตาย
หลานซิน
ผมเพอบล็อกครับ ผมเพอบล็อก ผมเพอบล็อกนี่
หลานซินไม่ได้เล่นนาน
ใช่ ผมไม่ได้เล่นนานมาก ตั้งแต่แนะนำเล่น jailbreak ไม่ได้เล่น
เอื้อ
นั่นไง โอ้โห
อันนี้ยังไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะ
เฮ้ย เราไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันว่ะ
เป็นฝั่งเหรอ มันเป็นฝั่งครับ ห้ามข้ามเขตนี้เหรอ ไม่รู้ว่าข้ามได้หรือเปล่า
เราไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันครับ
มาดูว่าทีมไหนจะชนะ
ข้ามไม่ได้ครับข้ามไม่ได้
ไอ้ฉันอยู่กับคาบิบาร่าว่ะ
อีแกเจอฉันแน่
เอ้า เพื่อนยืนเฉยๆ
ตีรัวไหมอยากตีรัวกับฉันไหม คาปิบาร่ามันตี อะไรของมึง โอ้ชีต
เพื่อน เออ อย่ามัวแต่เบ่งพลัง เฮ้ย
โอ้
เหลือแต่หลานซินแล้วตอนนี้ ตอนนี้ครับ สี่ลุมหนึ่งครับ
เก่งนะครับ
สี่ลุมหนึ่งครับ
ผมเก่งนะ มาใครจะหนึ่งหนึ่งกับผม
สี่ลุมหนึ่งครับ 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 ตอนนี้ เอื้อ เอ้ย หลานซินเริ่มมาแล้ววะ
มาดิหนึ่งหนึ่งเปล่า หนึ่งหนึ่งเปล่า
หลานซินเริ่มมาแล้ววะ
หนึ่งหนึ่งเปล่า อุ้ยบอลแหลก นั่นไง เป็นไง
หลันสิ้นมาวะเฮ้ย เฮ้ยเหลือใครวะเนี่ย
คาบิบาร่ามันอยู่ไหน
คาบิบาร่าอยู่ไหนเนี่ยอ๋อมันขึ้นไปหลบบนต้นไม้คาบิบาร่า คาบิบาร่ามันตัวสูงอะมันไม่ชินเลยวะ
นั่นไง
เอาตายเฉย
คาบิบาร่ามันเล่นใน iPad นะมันปิงนิดหนึ่ง อย่ามาตีใส่ผมนะอ่ะ
เฮ้ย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 
เทเลกินซิสเหรอ
เทเลกริดซีดไปตาย
โอ้ซีดบอลแหลกโคตรเยอะ
เออ ไม่สงสัยศึกสายเลือดแล้ววะ สงสัยจะศึกสายเลือด เฮ้ยไอ้นี่มันพิ้วอยู่นะ ไอ้นี่มันพิ้วอยู่นะ
มามาอะไรของมึง
ไอ้นี่มันพิ้วอยู่นะ ไอ้หลานซินเนี่ยมันพิ้วอยู่นะ
อย่าเปิดฟอสฟิลนะ ศึกศักดิ์ศรีอย่าเปิดฟอสฟิล
อย่าเปิดฟอสฟิลมีการบอกอย่าเปิดฟอสฟิลเฮ้ยทำไมมันแหลกวะ เฮ้ยทำไมมันแหลกวะฮะทำไมมันแหลกวะเฮ้ยไม่ได้เปิดนะจ๊ะวู้ฮู้ศึกศักดิ์ศรีไง
เปิดโตล่ะใครจะหนึ่งหนึ่งกับผมบ้างใครจะหนึ่งหนึ่งกับผมบ้าง
เอ้ยคาบิบาร่ามันตายแล้วเหรอ
มันไม่ตายมันแอบอยู่อันนั้นเห็นเปล่า
ไหนตรงไหนอ๋อนั่นเหรอคาบิบาร่าตัวสูงไม่ชินเลยครับ
แปดแปดแปด
มันชอบแอบนะคาบิบาร่า เออเฮ้ย เหลือสี่คนละ เฮ้ยคาบิบาร่าใช้แช่แข็งวะ
ใช้แช่แข็งเหรอ
ลุมลุมมันลุมมัน ลุมมันก่อนเออทีนี้ <laughs> คาบิบาร่าใครเป็นใครไม่รู้อะ ได้ศึกสายเลือดอีกแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยเอาไปเฮ้ยเอาไป <laughs> สามคนวะศึกสายเลือดไปศึกสายเลือดเออศึกสายเลือดอีกละทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันเจอผมที่โรงเรียนมันด่าผมแน่
มา มา มาดิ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 เปิดโปเหรอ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  <laughs> เป็นไงล่ะครับ
โอ้มาตียุงหน่อย
เป็นไงล่ะครับทุกคน ผมมันโคตรเฟี้ยวอะโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเอาไหม แฮป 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 เออ ยังไง ยังไงล่ะเฮ้อ ฮึบ ไปครับ ฮึบ ฮึบ เออ เหลือสาม จัดการต้นไม้ก่อน เดี๋ยวไอ้กระโดดนี่ เก็บไว้ศึกสายเลือด ไอ้กระโดดนี่เก็บไว้ศึกสายเลือดครับ เก็บไว้ศึกสายเลือดครับ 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 อ่ะหลานจัดการหน่อย หลานจัดการมันหน่อย เออ ไป เก็บไว้ศึกสายเลือด นี่ มาละ ยังไงล่ะฮือ ยังไงล่ะฮือ
ไม่ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
ยังไงล่ะฮือ ทำไมไม่เดินอ่ะ ทำไมไม่เดินอ่ะ
แบบตีกันแบบรัวๆไง
มา
เอาไกลหน่อย
มา
เฮ้ยผมบอกว่าอย่าเดิน
แกคิดว่าอื้อซื่อเสียนวันนี้มาตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา คิงเบคอนเหรอ มันจะซักเท่าไหร่กันเชียว ฉันเริ่มเมื่อยนิ้วนะ ดาบของฉัน ฉันเมื่อยนิ้วมากเลยในการถือดาบ ฉันเมื่อยนิ้วแล้วพวกแก เออ มาดิ มาดิ ฉันไม่เปิดโปรด้วย ฉันโปรนิ้วเองเอื้อ คิงเบคอนมันเปิดโปรใส่ผมครับ ทุกคน โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง
กดแชร์
Bosso Gaming ด้วยนะครับ
กดแชร์
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
กดแชร์
สวัสดีครับ